คุณแม่เครือวันเกิดที่บ้านท่าวิเศษ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย เป็นบุตรของพ่อพุทธคำหา อดีตผู้ใหญ่บ้าน แม่ลวงคำหา มีพี่น้องร่วมกันทั้งหมดเก้าคน หนึ่ง นายหลานใจดี เสียชีวิต สอง นายตี กาตะ เสียชีวิต สาม นายอ้วนคำหา เสียชีวิต สี่ นายเย็นคำหา เสียชีวิต ห้า นางเครือวันคำหา ผู้วายชน หก นางทองเพียรคำหา ผู้มีชีวิตอยู่ เจ็ด นางยุพินคำหา มีชีวิตอยู่ แปด นางอรพรคำหา มีชีวิตอยู่ เก้า นายสะอาดคำหา มีชีวิต คุณแม่เครือวันคำหา มีบุตรทั้งหมดสามคน หนึ่ง นายสิริเกษมสุภา อดีตสมาชิกสภาผู้แทน สมาชิกเทศบาล สอง นายทองอินทร์ธรรมนา ทำธุรกิจส่วนตัว สาม นายพรชิตทาสา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง อุปนิสัยของคุณแม่เครือวัน เป็นคนใจดี อบอ้อมอารี ยิ้มแย้มแจ่มใส รักพี่รักน้อง รักลูกรักหลาน ชอบทำบุญสุนทาน และในวาระสุดท้ายของคุณแม่เครือวัน ในวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกจุดศูนย์ศูนย์ น คุณแม่ได้จากลูกหลานไปอย่างสงบ ด้วยโรคชรา สิริอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี ยี่สิบ ตุลาฟ้าลิขิต หนึ่งชีวิตถูกพรากไป อาลัยแสน แม่ของลูกจากไปสู่ถิ่นดินแดน วิมานแมนสวงสวรรค์อันแสนไกล ชีพของแม่ดับหลับไปในครานี้ เปรียบเหมือนมีเมฆสีดำคลุมฟ้าใส ตัวของลูกเหมือนดังถูกควักดวงใจ หยาดน้ำใสไหลนองหน้าแสนอาดูร โอแม่จ๋าแม่ของลูกจากไปแล้ว ดังดวงแก้วแววมณีสิ้นแสงสูญ คงเหลือไว้แต่ความดีที่เพิ่มพูน ไม่ดับสูญเหมือนกับร่างที่มอดไป ลูกรักแม่คิดถึงแม่ใช่แค่ฝัน ทุกคืนวันมองดูดาวสกาวใส เปรียบเหมือนเราแม่และลูกเชื่อมสายใย ใจสู่ใจ ถึงกันมั่นนิรันดร ด้วยรักและอาลัยจากใจลูกหลานค่ะ